อ้โอ้มะสิอีวีอีวีไอ้ีวีอกเลยเนี่ยประกบเนี่ยเออประกบเบอร์สิบลูกเบอร์สิบประกบเบอร์สิบเบอร์สิบ พี่ทันพี่ทันทันเอาสองตรงเอาสองบอลก่อนพีหมดแล้วไม่ได้ฝึกอะเนี่ยพัดบอลกับโค้ชิดไงเลยเป็นแบบเนี้ยเอาเร็วพีดมีอยูงไปเร็วยิงยิงได้ยิงเลยนะกูซียังไขึ้นเอาเร็ว

ต้องไปยืนหลัง